ม.2 ครูมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเรียนเรื่องระบบอะไรกันไป ระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ คลิปนี้เรามาเรียนเรื่องระบบประสาทจดเลย จดใส่สมุดเลยค่ะ ระบบประสาท ระบบประสาทนะคะ เป็นระบบควบคุมและประสานการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย รวมถึงควบคุมการแสดงพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ ระบบประสาทนี่ค่ะก็คืออยู่ที่ไหน นี่เห็นไหม สมอง สมองเป็นคนสั่งการ เป็นตัวที่สั่งการให้เราทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ อวัยวะในระบบประสาทกันนี่จดด้วยนะ ที่ครูขีดด้วยปากกาสีแดงคือจดทั้งหมดเลย อวัยวะในระบบประสาทมีสมอง ไขสันหลัง แล้วก็เส้นประสาทนะคะ ไหนสมอง ไหนใครบอกได้ว่าตรงไหนคือสมอง อันนี้ค่ะ อันนี้คือสมองทุกคนเห็นอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือไขสันหลังก็คือกระดูกสันหลัง กระดูกที่หลังของเราอะค่ะ นี่กระดูกสันหลัง ส่วนเส้นประสาทมันก็จะอยู่ตามเนี้ยทั้งหมดเลย แต่ว่าอันนี้เขาในรูปไม่ได้มีมาให้นะคะ ครูไปต่อนะคะ โห นี่เราจะมารู้จักการทำงานของสมองกันนะคะ อันนี้จดเลย สมองประกอบด้วยทั้งหมด 6 ส่วนนะคะ เดี๋ยวครูจะย่อให้ สมอง เขียนว่าสมองประกอบด้วย 1 1นะคะ เซรีบัม ควบคุมความคิด ความจำ เป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงาน เช่นการสัมผัส การมองเห็น การได้ยิน การรับรส การดมกลิ่น การทำงานของกล้ามเนื้อ เซรีบัมอะค่ะ มันจะควบคุมในส่วนของเหล่านี้ แต่ที่หลักๆที่อยากให้จำก็คือควบคุมความคิด ความจำ แล้วก็เป็นศูนย์ควบคุมการทำงานนะคะ 2 ไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสนี่จะควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย การเต้นของหัวใจ ความต้องการพื้นฐาน เช่นต้องการน้ำ ต้องการอาหาร เวลาเราหิวข้าวอะค่ะ ส่วนไฮโปทาลามัสเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นเราว่าเราควรจะรับประทานอาหารได้แล้ว ควรดื่มน้ำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูลืมชี้ เซรีบรัมให้ดูนี่ เซรีบัมนี่คือจุดสีเขียวตรงนี้ นี่คือส่วนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่คือเซรีบัมนะ อยู่ตรงนี้ 3 ทาลามัส ไฮโปทาลามัสอยู่ตรงนี้ค่ะไฮโปทาลามัส 3ทาลามัส ทาลามัสอยู่ตรงนี้ค่ะ ทาลามัสนะคะจะ เป็นศูนย์รวบรวมกระแสประสาทเข้าและออกจากสมองส่วนต่างๆ ต่อไป cerebellum cerebellum อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ที่คล้ายๆปะการังนี่ค่ะ cerebellum cerebellum ทำอะไร ควบคุมการเคลื่อนไหวและการทรงตัวของร่างกาย 5 นะคะ พร พรคือตรงไหน ตรงนี้ค่ะ คือตรงนี้ลงมา เริ่มจะลงมาที่คอแล้วใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้นะคะ พร ควบคุมอะไรบ้างไหนดูซิ ควบคุมการหายใจ การเคี้ยว การหลั่งน้ำลาย และการเคลื่อนไหวของใบหน้า สมมุติว่าถ้าส่วนพรของเราได้รับการกระทบกระเทือนหน้าเราจะเป็นไงคะ หน้าเราจะแสดงออกอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม หน้าเราก็จะนิ่งไปเลย สุดท้าย 6 เมดัลลาออฟลองกาตา อยู่ตรงไหน สีม่วงนี่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงก้านลงมาตรงนี้แล้วนะ ถ้าถัดจากตรงนี้ไปอะค่ะ ก็จะเป็นไขสันหลังและ อันนี้คือเมดัลลาออฟลองกาตานะคะ ทำหน้าที่ควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ การจาม การอาเจียน การกลืน เห็นไหมว่าสมองอะค่ะ มันจะแบ่งส่วนกันและแบ่งการ ทำหน้าที่ของ ตัวมันเองนะคะ สมองประกอบด้วยกี่ส่วนอะ กี่ส่วนตอบไหม 6 ส่วนนะคะ มีอะไรบ้าง เซรีเบลลัม ควบคุมความคิด ความจำ และเป็นศูนย์ควบคุมการทำงาน ไฮโปทาลามัส ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย การเต้นของหัวใจ ความดัน ความต้องการพื้นฐานเช่นน้ำอาหาร 3 ทาลามัส ควบเป็นศูนย์รวบรวมกระแสประสาทเข้าและออกจากสมอง เซรีเบลลัม ควบคุมการเคลื่อนไหวและการทรงตัวของร่างกาย 5 พร ควบคุมการหายใจ การเคี้ยว การหลั่งน้ำลาย การเคลื่อนไหวของใบหน้า 6 เมดัลลาออฟลองกาตา ควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ การจาม การอาเจียน การกลืนนะคะ จดเลย เมื่อกี้ส่วนประกอบของสมองอะค่ะ เอ้ย ส่วนประกอบของระบบประสาทมี3ส่วนใช่ไหม เอ้ย มี3อวัยวะ ก็คือมี สมอง ไขสันหลัง แล้วก็เส้นประสาทนะคะ เรามาดู ต่อไป เมื่อกี้1เขียน1ก่อน 1 สมอง 2 ไขสันหลัง จดเลย เป็นส่วนที่ต่อจากสมอง มันอยู่ข้างในนะคะ นี่ อันนี้คือกระดูกสันหลัง แต่ไอ้ไขสันหลังเนี่ยมันอยู่ข้างในลงไปตรงนี้ที่เป็นกลวงๆอะค่ะ เคยเห็นกระดูกหมูไหม แล้วที่มีไขมันที่เป็นมันๆนะคะ นี่ แบบนั้นเลย อยู่ภายในกระดูกสันหลัง ข้อแรกถึงกระดูกบั้นเอว หน้าที่ของมัน มีหน้าที่หลักดังนี้ ส่งผ่านกระแสประสาท คือระบบประสาทอะค่ะ เราจะมีกระแสประสาทเล็กๆ ที่มันจะเป็นคลื่นไฟฟ้าอ่อนๆนะคะ ทำงานใช่ไหม ทำให้เราทำงานได้เป็นปกติ ไอ้ไขสันหลังอะค่ะ มันก็ทำหน้าที่เป็นการส่งผ่านกระแสประสาท จากหน่วยความรู้สึกไปสู่สมอง หรือจากสมองไปสู่หน่วยการทำงานต่างๆของร่างกาย แต่ที่สำคัญก็คือมันจะเป็นศูนย์รีเฟล็กควบคุมการทำงานภายนอกอำนาจจิตใจ เช่น คำว่ารีเฟล็กก็คือการตอบสนองอะค่ะ โดยที่เราไม่ทันคิด เช่น เวลาเราโดนตะปูตำถูกไหม เราก็จะดึงเท้ากลับมาทันที โดยที่เราไม่ทันคิด โดยที่เราไม่ทันรู้สึกอะไรเลยใช่ไหมคะ เนี่ยเขาเรียกว่าการทำงานแบบรีเฟล็กก็คืออยู่ภายนอกอำนาจจิตใจ คือสมองไม่ต้องสั่งการ แต่สามารถทำงานได้ด้วยตัวมันเอง 3 เส้นประสาท เส้นประสาทก็ทำหน้าที่ส่งกระแสประสาท หรือรับกระแสประสาทนะคะ คือมันเป็นตัวผ่านค่ะ เส้นประสาทคือเป็น เหมือนนั่นเหมือนอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเราไม่มี Wi-Fi เราใช้เน็ตบ้าน เน็ตบ้านต้องมีอะไร สายแลนใช่ไหม แล้วสายแลนนะคะก็จะส่งผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต มันก็จะคล้ายๆกับ เส้นประสาท เส้นประสาทก็เปรียบได้กับสายแลนอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเราถอดเส้นประสาทปุ๊บ เป็นไง มันก็ไม่สามารถส่งต่อถึงกันได้ใช่ไหม โอเคค่ะ จดด้วยนะ มาดูต่อไปค่ะ เซลล์ประสาท อย่างแรก เซลล์ประสาทก็จดด้วยค่ะ เสริม มาดูค่ะ หน้าตาของเซลล์ประสาท หน้าตามันเป็นไง คล้ายๆเอเลี่ยนป่ะ มันจะมีส่วนที่เป็น เดนไดรต์กับแอ็กซอน อันนี้วาดรูปด้วยนะคะ อันนี้วาดรูปด้วย ไม่ต้องวาดเหมือนเป๊ะก็ได้ แต่วาดให้พอรู้ว่า อันนี้คือเซลล์ประสาท มีสองส่วน มีตัวเซลล์หนึ่งตัวเซลล์ กับใยประสาท ตัวเซลล์ประกอบด้วยนิวเคลียสและไซโทพลาซึม ทำหน้าที่สังเคราะห์สารที่จำเป็นต่อเซลล์ประสาท ใยประสาทประกอบด้วย เดนไดรต์ทำหน้าที่นำกระแสประสาทเข้าตัวเซลล์ ส่วนเอ็กโซนทำหน้าที่นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ก็คือเดนไดรต์อะค่ะ มันจะรับมาทางหัว รับมาทางหัวตรงนี้ แล้วมันก็จะวิ่งผ่านมาแบบนี้ แล้วพอคราวนี้ไอ้แอ็กโซนตรงนี้ค่ะ ก็จะ ส่งกระแสประสาทไปให้คนอื่น โอเคนะคะ วาดรูปด้วยนะ เรามาดูการทำงานของระบบประสาทกันค่ะ การทำงานจะประสานกันของสมองไขสันหลังและเส้นประสาท เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นอวัยวะความรู้สึกต่างๆของร่างกาย นี่ทุกคนดูเมื่อถูกหนามตำหน่วยรับความรู้สึกใต้ผิวหนังบริเวณปลายนิ้วจะได้รับการกระตุ้น อันนี้เขายกตัวอย่างการทำงานของระบบประสาทนะคะ เวลาเราโดนหนามตำเป็นไง เราจะรู้สึกเจ็บใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะรู้สึกเจ็บอะค่ะ พอโดนตำปุ๊บ คือระบบประสาทมันทำงานเร็วมากเร็วจนเราไม่รู้สึกตัว เพราะเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมคะ มันก็จะส่งไป ส่ง หน่วยรับความรู้สึกใต้ผิวหนังอะค่ะ แล้วทีเนี้ยมาส่งผ่านกระแสประสาทไป จากปลายนิ้วตรงเนี้ย ส่งไปที่ไขสันหลัง พอกระแสประสาทถูกส่งมาที่ไขสันหลังตรงนี้แล้วอะค่ะ มันจะส่งต่อไปยัง สมอง สมองก็จะสั่งแล้วว่า เจ็บนะ โดนตำตรงเนี้ย เจ็บนะ ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดบริเวณนิ้ว แล้วก็พอ สมองสั่งการมาค่ะ เราก็ เซลล์ประสาทก็จะส่งสัญญาณไปที่กล้ามเนื้อ พอส่งสัญญาณไปที่กล้ามเนื้อ ให้เรากระตุกมือออก เราจะได้ ไม่เจ็บ นี่คือการทำงานของ ระบบประสาทนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายให้ใหม่ อันหน้านี้ไม่ต้องจดนะ หน้านี้ไม่ต้องจด พอเราโดนเนี่ยหนามตำใช่ไหม เราโดนปึ้ง มันจะมีหน่วยรับความรู้สึกอยู่ทั่วร่างกายเราค่ะ มันจะส่งปูดปูดปูดไปที่ไขสันหลังก่อน พอส่งไปที่ไขสันหลังเสร็จแล้วก็จะส่งไปที่สมอง พอส่งไปที่สมองทีเนี้ยสมองรู้แล้วว่าเจ็บ พอสมองรู้แล้วว่าเจ็บอะค่ะ สมองก็ส่งสัญญาณประสาทกลับมาที่ไขสันหลัง พอส่งกลับมาที่ไขสันหลัง ไขสันหลังก็ส่งไปที่กล้ามเนื้อว่าเอ้ยตอนนี้โดนตำอยู่นะเจ็บ ให้ยกมือออก ปึ้ง พอส่งไปมือเราก็จะยกออกอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องคิดว่า เอ้ย ต้องยกมือออกนะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ ทุกคนลองสังเกตตัวเองดูนะ ครูไปต่อนะคะ อาการดูแลอวัยวะในระบบประสาทก็เป็นไง พักผ่อนให้เพียงพอ ระมัดระวังการกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ สารเสพติด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ถ้ามีอาการปวดอะไรมากก็ไปพบแพทย์นะคะ วันนี้ระบบประสาทก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมจด อย่าลืมทำงานกันด้วยนะคะ